ในบริเวณตะวันตกเฉียงเหนือของอินโดนีเซีย มีกลุ่มหมู่เกาะเล็กๆ ภายในบริเวณอ่าวเบงกอล ส่วนหนึ่งของหมู่เกาะอินโดนีเซีย เกาะจำนวนกว่า 572 เกาะที่สวยงามนั้น ส่วนใหญ่ก็เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชม และมนุษย์ก็ได้เข้ามาสำรวจเป็นเวลานานนับร้อยปีแล้ว แต่จะมีอยู่เกาะหนึ่ง นั่นก็คือเกาะเซนติเนลเหนือ เป็นเกาะที่เรียกได้ว่าถูกตัดขาดจากโลกภายนอก และมนุษย์ที่อาศัยอยู่บนเกาะนี้ นั่นก็คือชนเผ่าเซนติเนล ก็ดุร้ายและไม่สนใจโลกภายนอก เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ในคลิปนี้ ทาง Topsaradee TV จะพาทุกคนไปรับชม ชนเผ่าเซนติเนล ชนเผ่าที่ดุร้ายและตัดขาดจากโลกภายนอก และก่อนที่เราจะไปรับชมกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ชาวเซนติเนลเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่บนเกาะขนาด 20 ตารางไมล์อย่างสงบสุข และบางรายงานเชื่อว่าพวกเขารักษาวิถีชีวิตแบบนี้มายาวนานกว่า 30,000 ปี บางแหล่งอาจเชื่อว่าอาจมากกว่า 50,000 ปีด้วยซ้ำ แต่อย่างไรก็ตามนักวิชาการที่ศึกษาเกี่ยวกับชนเผ่าพื้นเมืองในอันดามัน แสดงความคิดเห็นว่าพวกเขาน่าจะมาจากการย้ายถิ่นฐานแบบตั้งใจ หรือไม่ก็ถูกผลักดันมาจากเกาะลิตเติ้ลอันดามัน ข้อมูลประชากรบนเกาะยังไม่แน่ชัด แต่แหล่งข้อมูลส่วนใหญ่คาดคะเนว่าจำนวนชนพื้นเมืองที่อาศัยอยู่บนเกาะน่าจะมีอยู่ระหว่าง 50 ถึง 150 ราย ข้อมูลจากการสำรวจจากระยะที่ปลอดภัยเมื่อปีค.ศ. 2011 พบชนพื้นเมืองที่อยู่ในวิสัยทัศน์ 15 ราย คาดว่าจำนวนประชากรน่าจะเริ่มลดลง สำหรับการใช้ชีวิตเชื่อว่าประทังชีวิตด้วยการล่าหมูป่าและการบริโภคอาหารทะเลอย่างหอยลาย ผลไม้ และน้ำผึ้ง รายงานจากเขาเดลแมวอ้างว่าชนพื้นเมืองกลุ่มนี้มีกิจกรรมทางเพศบนชายหาดอย่างเปิดเผย และแน่นอนว่าพวกเขาปฏิเสธการต้อนรับแขกส่วนใหญ่ และมักขับไล่อะไรก็ตามที่ทีท่าจะเป็นการลุกรานเขาด้วยลูกศรอาบยาพิษหรืออาวุธอย่างมีดขนาดใหญ่ รายงานจากสำนักข่าว BBC ระบุว่านักวิชาการบางรายคาดคะเนว่าชาวเซนติเนลบนเกาะมีแนวโน้มจะเป็นกลุ่มคนที่เดินทางออกจากแอฟริกาเป็นกลุ่มแรกๆ คาดการว่าเส้นทางเดินทางคือเข้ามาผ่านทางตะวันออกกลาง เมียนมาและอินเดีย สุดท้ายก็มาถึงแถบเกาะอันดามัน บางกลุ่มอาศัยอยู่บนเกาะเซนติเนลที่อุดมสมบูรณ์ด้วยทรัพยากรทางธรรมชาติ ทางการเชื่อว่าพื้นที่สมบูรณ์ถึงขั้นที่ชนพื้นเมืองไม่จำเป็นต้องเพาะปลูกบนเกาะ ฝ่ายชายอาศัยการล่าเต่าและหมูป่าด้วยหอก ธนู และการสร้างกับดัก ส่วนฝ่ายหญิงเก็บพืชผลและจับปลาด้วยตาข่ายที่ผลิตเอง ขณะที่บางกลุ่มออกเดินทางต่อ ในหน้าร้อนชนพื้นเมืองสามารถเก็บน้ำผึ้งบนเกาะและใช้ใบไม้ที่มีสรรพคุณพิเศษสามารถขับไล่ผึ้งได้นำมาทาตัว การแต่งกายของชนพื้นเมืองบนเกาะส่วนใหญ่แล้วจะเปลือยกาย มีบางรายที่ใช้ใบไม้ทำเป็นเครื่องนุ่งห่มหรือมีเครื่องประดับและอาศัยอยู่บนกระท่อมขนาดเล็กเป็นสังคมแบบครอบครัวขนาดย่อม รายงานข่าวเผยว่าช่วงหนึ่งกลุ่มชนพื้นเมืองต้องรักษาไฟหลายจุดให้ลุกตลอดเวลาเพื่อจะได้มีไฟใช้คาดว่าอาจจุดไฟลำบากหรือมีปัญหาเรื่องทักษะในการจุดไฟในคนบางรุ่น ในแง่องค์ความรู้ของชนพื้นเมืองนักสำรวจคาดการณ์ว่าชนพื้นเมืองไม่สามารถนับเลขได้แต่ยังมีองค์ความรู้แง่พฤกษศาสตร์สัตววิทยาและเภสัชศาสตร์ที่ใช้งานได้แม้ว่าจะมีลักษณะแตกต่างจากองค์ความรู้ของสากล เป็นที่รู้จักกันดีว่าชนพื้นเมืองกลุ่มนี้ใช้ความรุนแรงตอบโต้สิ่งต่างๆจากภายนอกผู้ที่พยายามเข้าไปถ่ายทำสารคดีเมื่อปีค.ศ. 1974 ถูกธนูยิงใส่ที่ขาและครั้งเมื่อทางการอินเดียใช้เฮลิคอปเตอร์บินรอบหมู่เกาะเพื่อสำรวจผลกระทบหลังสึนามิเมื่อปีค.ศ. 2004 ก็สามารถบันทึกภาพชนพื้นเมืองเล็งธนูมาที่เฮลิคอปเตอร์ สำหรับเหตุการณ์สึนามิเมื่อปีค.ศ. 2004 หลายฝ่ายคาดว่าชาวเซนติเนลรอดชีวิตจากภัยธรรมชาตินี้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนและพอคาดการณ์ได้ว่าจะต้องมีคลื่นขนาดใหญ่ตามมาพวกเขามีที่หลบภัยบนต้นไม้เชื่อว่าพวกเขาน่าจะนำไฟที่รักษาไว้ติดตัวไปด้วย หนึ่งในบันทึกเกี่ยวกับความพยายามติดต่อกับชนเผ่าบนเกาะเซนติเนลเหนือครั้งแรกนั้นเกิดขึ้นเมื่อปีค.ศ. 1880 โดยนายทหารชาวอังกฤษวัย 20 ปี ชื่อมัวริส พอร์ตแมนได้ทำการลักพาตัวสามีภรรยาสูงวัยและเด็กอีก 4 คนซึ่งเป็นชาวเกาะเซนติเนลเหนือออกมาจากเกาะ พอร์ตแมนตั้งใจจะนำชาวเกาะเหล่านี้กลับมายังอังกฤษและจะดูแลให้ดีศึกษาถึงธรรมเนียมและพฤติกรรมของพวกเขาก่อนจะมอบของตอบแทนให้และนำกลับไปส่งยังเกาะตามเดิม แต่เมื่อมาถึงเมืองพอร์ตแบร์ซึ่งเป็นศูนย์กลางของเกาะอันดามันคู่สามีภรรยาชาวเกาะก็ล้มป่วยเหตุผลก็เพราะระบบภูมิคุ้มกันของพวกเขานั้นอ่อนแอไม่สามารถต้านทานเชื้อโรคจากแผ่นดินใหญ่ได้ เมื่อเห็นเช่นนั้นพอร์ตแมนก็เกรงว่าเด็กๆจะตายไปด้วยพอร์ตแมนและทหารคนอื่นๆจึงนำชาวเกาะทั้งหมดกลับไปส่งที่เดิม จากนั้นมาก็เป็นเวลาเกือบ100 ปีที่ไม่มีการสำรวจหรือยุ่งเกี่ยวกับเกาะเซนติเนล จนกระทั่งในปีค.ศ. 1967 รัฐบาลอินเดียก็พยายามติดต่อกับชาวเกาะเซนติเนลอีกครั้งหากแต่ความพยายามก็ล้มเหลวทุกๆครั้งที่นักสำรวจอินเดียได้พยายามจะเข้าไปพูดคุยชาวเกาะก็จะหนีเข้าไปในป่าทำให้สุดท้ายแล้วก็ทำได้แค่ทิ้งสิ่งของข้าวของเครื่องใช้ไว้ที่ชายฝั่งก่อนที่นักสำรวจจะยอมกลับออกไป และจากนั้นก็ยังมีความพยายามอีกครั้งตลอดยุค 70 จนถึงยุค 2000 หากแต่ก็ล้มเหลวมาโดยตลอดสิ่งที่นักสำรวจได้รับก็คือห่าธนูที่ระดมยิงใส่พวกเขาหากว่าพยายามที่จะเข้ามายังเกาะเซนติเนลเหนือ และหลังจากปีคริสตศักราช 2006 ก็มีความพยายามจะติดต่อกับคนบนเกาะอีกครั้งหนึ่ง จอห์น แอนเดนชอลชาวอเมริกันวัย 26 ปี เป็นผู้รักการผจญภัย เคยไปตะลุยมายังหลายที่ แต่เขายังไม่เคยไปที่ที่อันตรายเท่ากับเกาะเซนติเนลเหนือมาก่อน ชาวรู้ดีว่าชนเผ่าเซนติเนลนั้นเป็นชนเผ่าที่อันตราย ไม่เปิดรับโลกภายนอก แต่ชาวก็รู้สึกอยากจะติดต่อกับชนเผ่านี้ และนำศาสนาคริสต์เข้าไปเผยแพร่ให้ชนเผ่าได้รู้จัก และในปีคริสตศักราช 2018 ชาวได้เดินทางไปยังเกาะอันดามัน และได้ขอร้องให้ชาวประมง2คนช่วยเขาลักลอบเข้ามายังน่านน้ำแถบนี้อย่างผิดกฎหมาย หาทางเลี่ยงเรือลาดตระเวน ชาวประมงทั้งคู่ก็ยอมช่วย แต่ก็ได้แค่มาส่งแต่ไม่ถึงเกาะ ที่เหลือชาวต้องว่ายน้ำขึ้นไปบนเกาะเซนติเนลเหนือด้วยตัวเอง เมื่อขึ้นมาบนเกาะชาวก็พบกับชนเผ่าเซนติเนล ซึ่งเหล่าสตรีก็ดูตกใจและประหลาดใจ หากแต่บุรุษที่มีอาวุธครบมือนั้นมีท่าทีดุร้ายทำให้ชาวต้องรีบว่ายน้ำกลับไปยังเรือชาวประมงที่รออยู่ด้านนอกชายฝั่ง ในวันต่อมาชาวกลับมายังเกาะเซนติเนลเหนืออีกครั้ง พร้อมด้วยของกำนัลแก่ชาวเกาะซึ่งก็มีทั้งปลาและลูกฟุตบอล ครั้งนี้ชาวเกาะได้ยิงธนูใส่เขา ซึ่งลูกธนูได้ปักไปที่คัมภีร์ไบเบิลที่ชาวถือทำให้ชาวต้องถอยกลับไปอีกครั้ง ในวันต่อมาชาวประมงได้เดินทางกลับไปเพื่อรับตัวชาวกลับ แต่ก็ต้องพบว่าชนเผ่าเซนติเนลกำลังนำร่างไร้วิญญาณของชาวไปฝัง ศพของชาวนั้นไม่เคยถูกกู้กลับมาอีกเลย ส่วนเพื่อนและชาวประมงที่ช่วยชาวลักลอบเข้าไปยังเกาะก็ถูกจับกุมและดำเนินคดี เรื่องราวของชาวทำให้เกิดข้อถกเถียงระหว่างประเทศ เรื่องความเสี่ยงของการเผยแพร่ศาสนา รวมถึงสถานะของเกาะเซนติเนลเหนือ โดยมีคนตั้งประเด็นว่าถึงแม้ว่าชาวจะมีเจตนาดีต่อชนเผ่า แต่การที่ชาวเข้าไปใกล้ชิดชนเผ่าก็เป็นการนำเชื้อโรคเข้าไปเผยแพร่ยังชนเผ่าที่ไม่คุ้นเคยกับคนจากโลกภายนอกนั่นเองครับ และปัจจุบันเรื่องราวของชนเผ่าเซนติเนลก็ยังเป็นที่ถกเถียง และยังคงดึงดูดความสนใจของนักประวัติศาสตร์และนักสำรวจ ถ้าหากข้อมูลตรงไหนมีข้อผิดพลาด หรือตกหล่นไป ทางเราก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ